สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ วันนี้จะพาไปเก็บเห็ดค่ะ เราไปเก็บเห็ดกันนะคะ ไม่ได้เข้าป่าค่ะ เก็บเห็ดข้างถนนค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ เรามาช้าค่ะ ดูเขาแก่หมดแล้ว บานหมดเลย น่าเสียดายมาก แต่ตรงนี้นะคะ ยังไม่แก่ค่ะ ยังใช้ได้อยู่ ยังอ่อนอยู่นะคะ 1 2 3 4 4 ดอกค่ะ ตรงนี้ 4 5 6 อะ เมื่อตะกี้นี้ ตรงนี้ 4 นะคะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง ต้องสังเกตดูดีๆนะคะ นี่อีกจ้า สีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ ถ่ายในวันเดียวกันนะคะ แต่หลายสถานที่ นี่จ้า แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ขาวๆอยู่นี่ค่ะ กำลังโผล่เลย เก็บไว้อีกสัก 2-3 วัน ก็คงจะโต นี่ค่ะ กำลังโผล่พ้นดินเลย นี่อีกดอกหนึ่ง สีเดียวกับใบไม้เลยเนาะค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งดอกนะคะ หลายอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ 2 ดอก 3 ดอก 4 ดอกพุ้น ตะเปาะแตะแปะ กำลังน่าฮักเลยค่ะ ตุปุติปิเลย นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวานจ้า กำลังโผล่มอดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าดอกไหน ขอพูดเป็นไอ้นี่ดีกว่าเนาะ ถ้าดอกไหนโผล่จากมอสนะคะ คือเขาไม่เล็กนะคะ พอเอาขึ้นมานี่เขาก็ดอกใหญ่ค่ะ ดูแบบนี้เหมือนจะเล็กๆนะคะ ไม่เล็กค่ะ เดี๋ยวผู้ชมบางคนบางท่านก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ดอกเล็กๆก็ยังเก็บ ไม่เล็กนะคะ เพราะว่าเขาโผล่จากมอสมา อยู่ใต้มอสนี่ขาเขาจะใหญ่มาก นี่ค่ะเยอะเลย สีเดียวกับใบไม้เลยอ่ะ เป็นสีน้ำตาล ถ้าใครไม่สังเกตนี่จะไม่รู้นะคะว่าเป็นเห็ด นี่จ้า กำลังน่ากิน อันนี้อีกค่ะ นี่สีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ นั่นอยู่ใต้ใบไม้นั่นอยู่คู่กันนี่สองดอกนะคะ เห็นไหมคะ ใต้ใบไม้นั่นอีกดอกหนึ่ง กำลังขึ้นเยอะเลยค่ะ ดอกอ่อนๆกรอบๆ ดูใครเตะไว้ก็ไม่รู้นั่น เห็นแต่ขา บางคนเขาเดินเข้ามาเดินเนาะ เขาไม่เห็น นี่จ้ะ ดูสินั่น เตะสลุดเลย บางคนเขาก็ไม่ได้สังเกต นี่อีกจ้า นี่ก็โดนเตะไปแล้วเหมือนกัน มีอยู่ตรงนี้4ดอก แต่ได้2ดอก โดนเตะไป2นี่ตรงนี้อีก สีเขาจะคล้ายคลึงกับใบไม้มากเลยค่ะ นี่จ้าอีก โผล่พ้นหญ้ามาก็ ใครเดินไม่ระวังก็เตะละค่ะ นี่จ้า ได้เยอะเลยค่ะ นี่อีก ไม่เล็กนะคะ ดอกไม่เล็กค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไปเก็บเห็ดอะไรไปเก็บดอกเล็กดอกน้อย ไม่ใช่นะคะ มันโผล่พ้นดินโผล่พ้นหญ้ามานี่เราไปเก็บนี่มันก็คือดอกใหญ่แล้วนะคะ แต่ถ้าปล่อยไว้นานก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็บาน แก่หมด ไปไม่ทัน ดูดอกนี้สิคะ น่ารักค่ะ มี2ดอกนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่อีกดอกนึง อยู่คู่กัน นี่จ้า นี่อีก อยู่ใต้มอส สวยๆค่ะ นี่ค่ะกำลังโผล่อีก อันนี้เห็ดหรือว่านางงามคะเนี่ย เห็ดหรือว่านางงาม อะไรจะสวยงามปานนี้ดอกนี้ สวยมากค่ะ สวยมาก เป็นตาสะอ่อนนะพี่น้องเอ้ย สะอ่อนหลาย ดอกกำลังเป็นตาฮัก น่ารักมาก ดอกใหญ่พร้อม นี่เห็นบ่นี่ อันนี้ก็มาบ่ทันบานเมิดละจ้า เฒ่าแล้ว เพิ่นเฒ่าแล้ว ดอกใหญ่กว่าฝ่ามือพู้น อันนี้เห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษ สวยอันตรายค่ะ ดอกเขาสวยแต่เขาอันตรายนะคะ เขาหรือจะเรียกว่าเห็ดรวมญาตินะคะ กินเข้าไปแล้วก็รวมญาติอย่างเดียวละค่ะ นี่อีกหนึ่งดอกนะคะ เห็นบ่คะ สีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ ถ้าบ่สังเกต ถ้าบ่สังเกตนี่จะไม่รู้นะคะ นี่จ้ะ เห็นบ่หั่น เพิ่นอยู่ใต้ต้นไม้นี่ เป็นคุ้มมุมอยู่นั่น หั่น เห็นบ่นี่ ดอกแข็งเป๊กเลย นี่อีกหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหวานเด้อค่ะเด้อ เห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่ๆ หวานๆ ดอกใหญ่ๆ ตึงๆ เลยจ้า เป็นตาสะออนหลาย ช่วงนี้เพิ่นกำลังเกิดเนาะค่ะ กำลังออกเยอะเลย แต่ว่าอันนี้นี่เห็ดอันใดก็บ่รู้คือกัน เพิ่นอยู่ป่าเดียวกันก็เห็นเพิ่นหลายก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง เห็นอยู่ในคลิปของใครเนาะ เขาบอกว่าเป็นเห็ดตะปูกินได้ว่าซั่นค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วไม่เคยกินนะคะ บ่เคยกินจ้าเห็ดตัวนี้ เห็นเพิ่นหลายก็เลยถ่ายติดมาด้วย ตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้ก็เยอะนะคะ บริเวณนี้จะขึ้นทุกปีเลย ข้างๆ ที่ทำงานค่ะ นี่ก็เฒ่าแล้วจ้า เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ตัวนี้ เห็ดผึ้งขาลายจ้า เฒ่าแล้ว อันนี้เห็ดพิษจ้า สวยอันตราย หรือเห็ดรวมญาตินั่นเองค่ะ จ้า เห็ดพิษค่ะ อันนี้เป็นเห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษ อ้าว วางผิดที่ละ คำว่าเห็ดพิษ อันนี้เห็ดเผิ้งเด้อค่ะ ตะกี้นี่ อันนี้ก็เห็ดผึ้งขาลายค่ะ บริเวณนี้สิเป็นเห็ดเผิ้งทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ผึ้งขาลายเนาะ ก็ผึ้งขาลาย บานเพอเวอร์เพเวอยู่พี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเพิ่น แต่ว่าคันสิเอาไปปิ้งตำแจ่วจั่งซี้ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เอาค่ะ เอาแต่ดอกอ่อนๆ อันนี้เฒ่าแล้วบ่เอาค่ะ พู้นเต็มเลย สีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ เต็มเลยจ้า พู้น เรียงกันซ้ายล่ายยืนอยู่ สีเดียวกับใบไม้เลย สังเกตเบิ่งเนาะค่ะ เวลาไปเก็บเห็ดนี่ ใบไม้สีอิหยัง เห็ดก็สิสีนั่น เบิ่งขนาดใบไม้สีนี้ เห็ดก็ยังออกเป็นสีนี้ บางหม่องสีน้ำตาลเข้มกะ ดอกเห็ดก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนำใบไม้เนาะค่ะ อันนี้ก็สิออกเป็นเหลืองๆ ทองๆ จักหน่อย เพิ่นก็ออกเป็นสีเดียวกันกับใบไม้เลยจ้ะ พู้น เต็มอยู่เรียงรายซ้ายเข้าแถวกันอยู่ แต่ว่าไม่เอานะคะ บ่เอาค่ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว อันนี้อีกก็เฒ่าแล้ว อันนี้ก็เห็ดผึ้งขาลายคือกัน ตรงนี้ส่วนมากเนาะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่ดอกนี้ยังอ่อนอยู่จ้า ดอกนี้ยังอ่อนอยู่ ก็เอานะคะ นี่เราจะเอาแต่ดอกอ่อนๆ แบบนี้ ดอกที่แก่แล้วบ่เอาจ้า เพิ่นหลายๆ ก็สวยเลือกได้หั้นนะ บ่เอา แต่ก็มีหลายๆ หม่องเนาะค่ะ ไปบ่ทันเพิ่นก็บานแล้ว อันนี้ก็เห็ดหยังบุค่ะ เห็นเพิ่นแปลกๆ ก็เลยถ่ายมาให้ดูเนาะ หรือสิเป็นเห็ดรวมญาติหรือใดก็บ่จักนี่ หลักๆ คือ จะเอาแต่เห็ดผึ้งหวานนะคะ เอาแต่เห็ดผึ้งหวาน ดอกน้อยๆ อ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ เอาแบบกำลังอ้อๆ อยู่นะจ้า เดินหาดูต่อจ้า ไปกันค่ะ ไปพี่น้อง สะออนหลายเห็ดค่ะ เห็ดกำลังขึ้นกำลังออก อันนี้กะเห็ดอันใดน้อนี่ อ้าว เป็นภาพเก่า จ้า เห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ เห็ดผึ้งหวาน อันนี้เบิ่งสี สังเกตดูสีใบไม้เนาะค่ะเนาะ สีใบไม้แห้งที่ร่วงลงมา เพิ่นก็สิเป็นสีเดียวกันกับดอกเห็ดเนาะค่ะ ไปเก็บนี่ เราต้องสังเกตให้ดีนะคะ ต้องสังเกตเบิ่งให้ดีๆ จ้า นี่ก็อีกที่หนึ่ง เราก็จะเลาะหาเห็ดไปเรื่อยๆค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ กำลังงาม กำลังอ่อนๆ ปล่อยไว้ไม่ได้ เราเห็นเราต้องจัดค่ะ จัด <laughs> นี่อีกจ้า ตรงนี้ก็เยอะนะคะ เยอะค่ะ ถึงสิเป็นป่าแห้งๆแบบนี้แต่ว่าก็เยอะนะคะ สำหรับเห็ดผึ้งหวาน เพราะว่าเพิ่นกำลังออกเลยช่วงนี้ แบ่งกันกินทั้งคนทั้งตัวหอยทากนะคะ นี่อีกจ้ะ ลี่อยู่นี่หั่น เห็นบ่ สีเดียวกันกับหญ้าแห้งเลยค่ะ สีเพิ่น ต้องสังเกตเบิ่งให้ดีๆเนาะค่ะ สีใบไม้เป็นสีจั่งใด สีเห็ดเพิ่นก็สิสีนั่นล่ะค่ะ แต่ละที่แต่ละแห่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็สิสีเดียวกัน สีเดียวกันกับหญ้าค่ะ นี่จ้ะ เราก็ได้สิได้ดอกอ่อนตุมุติมิ อันนี้ก็แบ่งกันกินคนละครึ่งกับตัวทาก นี่ อันนี้ก็หอยทากเลียไปแล้ว เพิ่นก็ยังกินได้เนาะค่ะ ขาเพิ่นก็ยังสมบูรณ์ แต่ขาไม่เน่านะคะ ขาบ่เน่าค่ะ บ่เน่า บ่มีหนอนเจาะเนาะค่ะ เพิ่นยังแข็ง ขาก็ยังแข็ง ดอกก็ยังแข็งอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าบางดอกเนาะค่ะ บางดอกหอยทากเพิ่นก็สิแทะแล้ว นี่คือจั่งดอก นี่เห็นบ่คะ หอยทากเพิ่นแทะเนาะค่ะ นี่เพิ่นก็สิซิมไปแล้ว ถ้าเอานี่ก็คือได้ขาค่ะ ขาเพิ่นยังสมบูรณ์อยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ทั้งเทิงนี่ทากเพิ่นก็แทะ แต่ว่านั่น แต่ขาเพิ่นก็ยังแข็งอยู่นะคะ ขาสวยนะคะ ขายังสวยอยู่ บ่มีหอยหนอนเจาะจ้ะ เราก็เอานะคะ แบ่งๆกันกินเนาะค่ะ แบ่งกันกับทาก อันนี้ก็สองดอก สองดอกแฝดนะคะ เยอะค่ะ ก็เป็นที่เดินนะคะ ก็มีคนเดิน มีคนเดิน เยอะจ้ะตรงนี้ มีเยอะเหมือนกัน แต่ต้องตาดีๆนิดนึง เพิ่นก็สิอยู่ปนๆกับใบไม้แห้ง หญ้าแห้งล่ะค่ะ สีเพิ่นก็คือกันซะเหลือเกิน กับหญ้าแห้งเนาะค่ะ อีกก็ยังแข็งอยู่เนาะค่ะ ดอกบักใหญ่ อีกหนึ่งดอก แข็งๆใหญ่ๆ ขาเพิ่นอวบๆ โอ้ย สะออนหลาย ไปค่ะไป เก็บต่อค่ะ ดอกนี้ใหญ่ๆ หอยทากแทะไปแล้วครึ่งดอก เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะ ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ แบ่งกันกินเนาะค่ะทาก นี่ คุณ นี่ก็อีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้เพิ่นก็สิอยู่ริมคลอง ถ้าเกิดเพิ่นเกิดอยู่ริมคลองนี่อยู่นำมอสเนาะค่ะเนาะ จะเป็นมอสเขียวๆ จะมีดอกอวบๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อหนึ่งปลาโลมาก็เลาะไปหลายที่เนาะ บ่ได้เก็บอยู่หม่องเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมคลองเนาะค่ะ เพิ่นขึ้นอยู่กับต้นมอสค่ะ สวยๆจ้ะ เห็ดสวยๆ ขอบคุณเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับปาโลมานะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจากใจนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย สะออนหลาย สวยค่ะ เห็ดหรือนางงามก็ไม่รู้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาปาโลมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดค่ะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ